สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวท้องครับ งัวท้อง6 เดือนครับประกันท้องครับ ลำโตยาวดีสดดีครับแม่นี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังกินเฟืองอยู่ครับ น่าเลี้ยงนี่ครับงัวตัวนี้ครับ เปิดไว้25,000ครับส่งฟรี200 โลไปเลยครับมื้อนี้ครับ ความสูงเพิ่นอยู่ที่135ครับพี่น้องครับ หน้าตาสวยครับตัวนี้ครับ นมซีเต้าครับแข้งขาทุกถอนประกันให้คือเก่าครับ กำลังอ้วนครับลำยาวๆครับ สีเข้มๆครับนี่ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ เข้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ครับพี่น้องครับ ประกันท้องนะครับเด้อประกันท้องให้ครับบ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ ใครสนใจครับอยากเอาไปเลี้ยงครับกำลังมองหางัวเลี้ยงงัวท้องครับ ลำยาวๆจังซี่ครับเพศสีดำนะครับ เพศสีดำพ่วงหางดำครับ ครับหน้าตาครับ สดดีครับแม่นี่ครับ อันนี้เพิ่นกินห้ำครับกินห้ำใส่น้ำครับ หน้าขาติดโบสครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ น่าเลี้ยงครับงัวแม่นี่ครับ งัวก็อยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับคอกงัวบ่าวตึงคือเก่าครับ 25,000ครับพี่น้องครับส่งฟรี200 โลไปเลยครับ ราคาลดแลกแจกแถมแล้วครับนี่ครับโปรโมชั่นครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับเพศดำครับ ลำโตยาวดีสดดีครับแม่นี่ครับ บรรยากาศภายในคอกครับข้างนอกแดดแห้งหลายครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับ บรรยากาศด้านนอกครับแดดแห้งครับ โอ้กินเฟื่องดีแห้งครับแม่นี่ครับนาเลี้ยงนะครับเด้อ งัวกำลังสัตว์กำลังอ้วนครับ ท้องอยู่ที่6 เดือนครับลำยาวๆครับ ท้องอาจสิบ่ทันใหญ่ปานใดครับเพราะว่าเพิ่นงัวเพิ่นยาวครับ ลำโตยาวนมซีครับ กีบเล็บข้อเท้างามดีครับสดดีครับแม่นี่ครับ สนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ โทรไลน์ทักไลน์มาได้ครับ ต่างประเทศอยากซื้องัวให้ทั้งบ้านเลี้ยงครับกะโทรหาบ่าวตึงครับทักหาบ่าวตึงได้ครับ นี่ครับ เบิ่งกันจะๆครับ อยากออกคอกครับพี่น้องบ่าวตึงรัดไว้ครับ ข้างนอกฮ้อนครับพี่น้อง งัวกำลังอ้วนครับ รับยาวๆครับ25,000ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับแม่นี่ครับ พี่น้องทางไกลทางไกลครับโทรหาบ่าวตึงได้ครับ200โลส่งฟรีไปเลยครับ25,000ครับ รับประกันทองให้ครับแม่นี่ครับทอง100%ครับ จมูกสีดำดีครับดำดีครับจมูกครับ หน้าตาสวยครับสดดีครับงัวแม่นี่ครับ รัดไว้เดี๋ยวเพิ่นออกคอกครับ พุ่นนะครับโอ้ยยาวอัดลาดครับ ลำยาวดีเด้อครับพี่น้องครับ ราคาซ้ำนี้นาเอาไปบองไว้ครับพี่น้องครับ งัวทองครับบ่ต้องไปรุ่นยากครับทองแล้วครับทอง100%ครับ เบิ้งครับกินเฟื่องครับ ตอนซ่อนครับเพิ่นกินเฟื่องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงคงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พอกันอีกคลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม